สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สยามพารากอนนะฮะวันนี้พาคุณเฟิร์นมาซื้อกระเป๋าหลุยส์วิกตองเลยผมก็เลยเห็นว่าทำเลมันดีช่วงประมาณก่อนสองทุ่มนะบรรยากาศมันดีนะตรงนี้ก็เลยว่าจะมาอัดคลิปขายคอร์สอบรมของ Yellow หลังโควิด สิบเก้า จบลงคือเดือนนี้นี่เดือนมิถุนายนแล้วก็เริ่มเปิดทำมาหากินเปิดอบรมสดได้แล้วนะฮะก็เลยจะมาขายคอร์สกันซะเลยคอร์สเนี่ยก็มีทั้งคอร์สใหม่คอร์สเก่าแหละแต่ว่าวันที่ที่เคยกำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้มันกระทบกันหมดเลยผมก็เลยมากำหนดวันที่ใหม่เลยมาดูนะฮะว่ามีคอร์สอะไรบ้างที่คุณอาจจะสนใจก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นเลยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมิถุนายน ทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express นำเข้าส่งออกสำหรับธุรกิจนำเข้าส่งออกเนี่ยใครที่ทำบัญชีในธุรกิจประเภทนี้ต้องมาอบรมคอร์สนี้เลยคุณเฟิร์นทำเป็นไหมทำบัญชีธุรกิจนำเข้าส่งออก
เป็นค่ะ
อ่าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องมา ต่อไปนะฮะคอร์สทำบัญชีครบวงจรรุ่นที่หนึ่งเปิดเฉพาะวันศุกร์เนี่ยแต่ว่าคอร์สเนี้ยอบรมสิบวันเคยเปิดไปแล้วแปดวันก่อนโควิดแล้วก็โดนโควิดก็เลยหยุดชะงักเหลืออีกสองวันเราก็เลยจะมาเปิดในช่วงหลังโควิดนะฮะ
Okay.
มาเปิดวันที่สามและสิบกรกฎาคมต่อไปคอร์สอาชีพ outsource ทางด้านบัญชีคอร์สนี้คนสนใจเรียนมากเลยตอนโควิดมาเนี่ยประมาณห้าสิบคนแต่ขอเงินคืนไปแล้วยี่สิบเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่ดังนั้นคอร์สนี้เนี่ยก็ยังมีคนที่ยังมีความยึดมั่นถือมั่นที่จะอบรมคอร์สนี้อยู่อีกประมาณสามสิบสามคน เราก็สามารถเปิดรับได้อีกประมาณสิบกว่าคนนะฮะสำหรับคอร์ส outsource ก็ อบรมวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบแปดและสิบเก้ากรกฎาคมนะคอร์สนี้น่าสนใจนะสำหรับคนที่อยากทำงานแบบ outsource อยากไปทำงานบริษัทลูกค้าเขามีลักษณะการทำงานยังไงควรมาลงคอร์สนี้นะครับต่อไปนะครับคอร์สทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express ธุรกิจซื้อมาขายไปและธุรกิจบริการแบบคอร์สแบบ basic ของ Express อะนะวันที่ยี่สิบห้าและยี่สิบหกกรกฎาคมต่อไปคอร์สทำบัญชีครบวงจรรุ่นที่สามคือรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองเปิดตอนต้นปีหกสามแล้วโดนโควิดเรามาเปิดรุ่นที่สามสำหรับคนที่พลาดโอกาสและบางคนเนี่ยไปสอบผู้สอบบัญชีภาษีอากรแล้วก็เลยไม่สามารถมาลงรุ่นหนึ่งรุ่นสองได้ไงเขาก็รอมาลงรุ่นที่สามนี้นะรุ่นที่สามนี้อบรมวันไหนบ้างอบรมสิบวันนะครับวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่แปดวันที่เก้า สิบห้า สิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้าและสามสิบสิงหาคม
ก็คือแน่นๆ เต็มๆไปเลยคุ้มๆ
นั่นๆเลยใช่คอร์สทั้งหมดที่ผมกำลังจะพูดต่อวันนี้มันคือเสาร์อาทิตย์ทั้งหมดอะนะ
ค่ะ
ต่อไปนะคอร์สปิดบัญชีขั้นเทพห้าประเภทธุรกิจคอร์สนี้นี่อบรมสี่วันสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องการปิดบัญชีนะฮะก็มีวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดกันยายนต่อไปคอร์สเทคนิคการเข้าสู่สุดยอดผู้จัดการบัญชีมืออาชีพอยากเป็นผู้จัดการบัญชีต้องมาคอร์สนี้ วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบเจ็ด และ สิบแปด ตุลาคม ต่อไปคอร์สปิดบัญชี อันนี้คอร์สฮิตมาก ปิดบัญชีและออกงบการเงินด้วยโปรแกรม Express นะฮะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน อบรม สี่ วัน เป็นรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วว่าคอร์สเนี้ยปิดบัญชีของเราเนี่ยฮิตมาก
ขายดีขายดี
ขายดีมาก ต่อไปคอร์สนี้นะฮะ ก็คือคอร์สภาษี เราเรียกว่ารู้ทันสำนักงานบัญชีด้วยภาษี และการจัดทำเอกสารประกอบการลงบัญชี ก็เป็นเรื่องของภาษี ใครทำธุรกิจควรมาลงคอร์สนี้ อบรมวันที่ เจ็ด และ แปด พฤศจิกายน คอร์สต่อไปก็คือคอร์สวิเคราะห์งบการเงินและการตรวจความผิดปกติของงบการเงินนะฮะ อันนี้เหมาะกับผู้ประกอบการที่อยากจะดูงบการเงินเป็น แต่ไม่ได้จบบัญชีมา อบรมวันที่ ห้า และ หก ธันวาคม ข้อสุดท้ายเลยนะกะจะไม่เปิดแล้วแต่ต้องเปิดให้ได้เพราะมีคนสนใจเยอะ คอร์สสำนักงานบัญชีเขาทำบัญชีกันอย่างไร เป็นคอร์สที่อธิบายและสอนสำหรับผู้ที่อยากจะเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชี อยากจะรู้ว่าการรับทำบัญชีอิสระเนี่ยมันทำมันยังไง ต้องมาคอร์สนี้นะฮะ อบรมที่ สิบสอง สิบสาม สิบเก้า และ ยี่สิบ ธันวาคมนะ เปิดเป็นรุ่นที่ สี่ แล้วคอร์สสำนักงานบัญชีนะนะครับ นี่ก็คือคอร์สทั้งหมดหลังจากโควิดจบนะฮะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาเลย แล้วยังมีคอร์สแบบแพ็กเกจด้วย เราเรียกว่าคอร์สแบบนักปราชญ์ คอร์สแบบนักปราชญ์คืออะไรบ้าง ก็เป็นคอร์สที่ทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express ก็คือคอร์ส Express พื้นฐานนั่นแหละหนึ่งคอร์ส แล้วก็มีคอร์สภาษี ซึ่งเราเรียกว่ารู้ทันสำนักงานบัญชีด้วยภาษี และการจะทำเอกสารประกอบการลงบัญชี ก็เป็นคอร์สที่สอง แล้วก็คอร์สปิดบัญชี และออกงบการเงินด้วยโปรแกรม Express สามคอร์สเนี้ย ถ้าเกิดคุณแยกจ่ายมานะ คุณต้องจ่าย สองหมื่นสี่พัน แต่ถ้าเกิดคุณจองเป็นแพ็กเกจเลย สามคอร์สพร้อมกันเนี่ย เราลดให้เหลือแค่เพียง สองหมื่น เท่านั้น โอเคไหมสนใจไหม
ยอดมากเลย
สุดยอดมากนะ ดังนั้นถ้าสนใจติดต่อมาที่ ไลน์ at yellow training หรือ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง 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 หก หก เก้า
ค่ะ
ก็ลองติดต่อมาเลยนะฮะ ช่วงนี้นี่ก็เป็นช่วงของการหางานใหม่กัน เปลี่ยนงานใหม่กันนะฮะ หลังโควิดเนี่ย ใครที่ยังไม่มีความรู้หรือว่าต้องการพัฒนาตัวเองไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือเปลี่ยนงานใหม่เนี่ย คุณก็ต้องติดอาวุธ ติดความรู้ใช่ไหมเพื่อไปสัมภาษณ์งาน แล้วก็เพื่อไปเริ่มต้นในงานใหม่ๆ ก็ควรจะต้องมาอบรมก่อน ไปทำงานก็จะง่ายขึ้นสำหรับการทำงานการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป โอเคปะลูกผมท่าทางจะวิ่งซะเหนื่อยแล้ว
พี่ปิดปากมานาทีอ่ะ
อ่าทำไมเปียกอ่ะ
มามีทำน้องเหรอ
มาเรียมน้องมาเนี่ย
ก็เราไปเล่นน้ำตกระเบียง
มีอีกสองคอร์สนะฮะที่น่าสนใจสำหรับ Yellow ของเราในปี หกสาม นะฮะ คอร์สที่หนึ่งเนี่ยเราเปิดเป็นรุ่นที่หนึ่งเลยนะฮะ เราใช้ชื่อว่าสอนทำบัญชีและภาษีบนแพลตฟอร์มขายของออนไลน์นะฮะ ในคอร์สนี้เนี่ยเราคิดว่านักบัญชีหรือผู้ประกอบการเนี่ยคุณก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจในโลกยุคใหม่แล้วนะฮะ โดยเฉพาะในโลกหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยธุรกิจพวกนี้จะค่อนข้างบูมมากเลยนะฮะ ดังนั้นคุณควรจะต้องมารู้ในเรื่องของการขายของกับวงใน การขายของผ่าน ไลน์ แมน หรือ Grab แล้วก็การขายของผ่าน Lazada หรือ Shopee ว่าจะมีเรื่องของการหักภาษีนะที่จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องหักตอนไหนหักกี่เปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องของการรับรู้รายได้ในธุรกิจนะครับว่ารับรู้รายได้จากเงินก้อนไหนที่เข้ามา แล้วก็เป็นเรื่องของการขนส่งหรือการส่งสินค้าระหว่างกันนะฮะอาจจะมีการจ้างขนส่งกันเนี่ยเราจะคิด แวต ภาษีมูลค่าเพิ่มดูจากจุดไหนจะคิดหรือไม่คิดดูยังไงนะฮะอันนี้ก็คือเรื่องที่คุณจะต้องรู้ในเรื่องเกี่ยวกับภาษีและเราก็จะมีการสอนในเรื่องของการบันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้องกับภาษีด้วยในธุรกิจบนแพลตฟอร์มออนไลน์พวกนี้นะฮะดังนั้นคอร์สนี้น่าสนใจมากเลยนะฮะสำหรับคนที่จะทำบัญชีหรือเป็นนักบัญชีให้กับธุรกิจในโลกยุคใหม่ เราเปิดอบรมวันที่ สิบสอง สิบสาม กันยายน หกสาม นะฮะค่าอบรมท่านละ หนึ่งหมื่น บาทเรียน สอง วันนะครับอีกคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สยอดนิยมยอดฮิตมากเลยแม้จะไม่ใช่คอร์สใหม่แต่ก็เป็นคอร์สยอดฮิตของ Yellow เราใช้ชื่อคอร์สนี้ว่าทำบัญชีจากเอกสารจริงด้วยโปรแกรม Express ในธุรกิจรับเหมานะฮะ เปิดเป็นรุ่นที่เก้าแล้วนะฮะคอร์สนี้ทำไมน่าสนใจก็เพราะว่าอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยทำบัญชีในธุรกิจรับเหมาเนี่ยจำนวนมากเลยแถมยังเป็นที่ปรึกษาให้กับธุรกิจรับเหมาที่เป็นลักษณะของ เอส เอ็ม อี หรือกิจการขนาดใหญ่ก็จำนวนมากด้วยนะดังนั้นอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีประสบการณ์อย่างสูงนะฮะในธุรกิจรับเหมา คนก็เลยมาเรียนในคอร์สรับเหมาเยอะนะฮะคอร์สนี้อบรมเมื่อไหร่คอร์สนี้อบรมวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมและวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะฮะค่าอบรมท่านละ หกพัน บาทนะครับ